สวัสดีครับพี่พี่ชาว สี่สี่สี่สอง ออฟโรดและอเมริกันสไตล์ กลับมาพบกับรายการน้าตินโชว์รถนะครับ รายการดีๆที่แนะนำรีวิวการจัดแต่งทรง สี่คูณสี่ สี่สอง ออฟโรดและการจัดทรงในอเมริกันสไตล์หรืออเมริกัน truck นะครับผม น้าตินเชื่อนะครับว่าใครหลายๆคนยังมีความฝันอยากจะมียานพาหนะยวดยานที่ เป็นคู่ใจของตัวเองนะครับและยานพาหนะลำนั้นต้องมีทรวดทรง และรูปร่างที่ถูกใจตามที่เราต้องการด้วยวันนี้น้าตินนับว่าเป็นอีกหนึ่งวันดีนะครับกับรถในฝันของน้าตินอีกเช่นกันเรียกว่ามาให้ดอนอันดับต้นๆอีกเช่นกันนะครับผมของคุณพี่อาร์ตอาร์ต Thecar by ArtArt นะครับผม ลำนี้จะเป็นยังไงสวยสดแค่ไหน ตกแต่งเยอะเท่าไรและทำจากค่ายไหนที่ใดมาชมกันครับเดี๋ยวน้าตินจะพาไปชมครับ เริ่มต้นกันที่เจ้ารีโวหล่อสี่ประตูลำนี้นะครับมาภายในเครื่อง สองพันสี่ เอ็ม ที ปี สองพันสิบหก นะครับจากเดิมได้เดินทาง time machine มานะครับผมสู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับรูปทรงใหม่หน้าตาใหม่สไตล์ Rocco ไทย อัปเกรดเป็น Robot Rocco นะครับผมในสไตล์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้ไม่ใช่หมูป่าอย่างแน่นอนครับผมหล่อกันเกินตัวทีเดียวนะครับตัดไปที่ด้านหลังนะครับผมรถคันนี้ได้ทำการติดตั้งกระบะแม็กไลเนอร์เดิมนะครับแต่ปาดขอบกระบะออกเพื่อเสริมสร้างและให้ดูมีมิติในความ clean หรือว่าทรง clean นั่นเองนะครับผมแน่นอนครับเมื่อมาในสไตล์ Rocco รถคันนี้ก็ต้องติดตั้งคิ้วโป่งล้อของ Rocco ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เติมเสริมมาด้วยกันอันนี้หล่อลงตัวและก็มีความยืดออกจากตัวรถให้ balance body รถดูสวยงามมากครับ แก้ว หลังจากนั้นมาดันกันต่อนะครับกับการจัดทรงรถรถคันนี้แน่นอนนะครับที่ดูสูงโปร่ง ชวนหลงใหลและมีสไตล์เป็นของตัวเองที่ชัดเจนนะครับ มาดูกันที่การจัดทรงรถคันนี้ได้ทำการจัดทรงในระบบหน้า หนึ่งจุดห้า หลัง หนึ่ง นะครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับเมื่อมีการยกปีกนกลงตามมาแน่นอน นั่นก็คือ การใช้ปีกนกปรับองศาเหล็กนะหนางานออปชั่นนะครับสีแดงๆเอามาดันด้านหน้านะครับขึ้นในระบบ หนึ่งจุดห้า พร้อมกับตัวรองก้อนนะครับผมส่วนด้านหลังเช่นกันนะครับได้ทำการติดตั้งก้อนรองปรับองศานะครับในระบบหนึ่งนิ้วอันนี้นะครับถือว่าเป็นการจัดทรงน่าจะสูงกว่าท้ายนะครับผมทำให้ดูหัวท้ายเสมออันนี้หล่อเท่ากันสวยงามลงตัวมากๆครับ และยังไม่พอครับหลังจากนั้นได้ขยับเสริมความเด้งดึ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 งนะครับกับโช้คปรับแปดระดับสุดฮอตนะครับผมกับโช้คฮอตบิดนะครับผมที่มี sub tank ติดตั้งปรับแปดระดับและทำการติดตั้งปลอกน้ำมันนะครับแนบลำตัวได้อย่างสวยงามงานนี้บอกตรงนะครับทีมสร้างสรรค์เจ๋งมากครับ แน่นอนครับเวอร์ชั่นนี้กับชุดช่วงล่างเพิ่มความกระชับในย่านความเร็วและความนุ่มนวลในการขับขี่โดยสารอย่างแน่นอนครับ แม่ ลงตัวจริงๆต่อจากนั้นนะครับได้ทำการติดตั้งงานกันแคร้ง งานเหล็กหนาๆนะครับเอามาดัน body ของเครื่องยนต์งานดีๆจาก ที อาร์ ดี by Toyota บอกตรงนะครับตรงนี้ตอบโจทย์ด้วยสีสันที่สอดรับตัดกับคิ้วด้านหน้าอย่างลงตัวเช่นกันครับ และมาต่อกันอีกหนึ่งสิ่งนะครับกับที่ไม่พูดไม่ได้ไม่พูดแล้วนอนไม่หลับเมื่อนอนไม่หลับก็จะไม่ฝันเห็นหวย <laughs> อันนี้น้าตินนอกเรื่องอยู่เสมอไปนะครับ นะฮะกับล้อสวยๆที่บอกตัวตนอัตลักษณ์อย่างชัดเจนกับงาน Offset ลบสี่สิบสี่นะครับเริ่มต้นกันที่ล้อ ยี่สิบคูณสิบสอง นะครับอันนี้กว้าง สิบสอง กันนะครับไม่ได้กว้าง สิบ นะครับผมกับ Offset ลบสี่สิบสี่ งานฮอตไทยนะครับงานแพงสุดหรูที่ดูยังไงก็ดูดีดูดีนะครับผมไม่ได้มาตัวเปล่าครับมารัดสอดใส่กับยาง สองแปดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ งานยาง M นะครับเป็นยางป้ายอันนี้เป็นยางมัดเทรนนะครับผมให้ดอกยางที่ดูสวย ดอกตัวนี้นะครับพูดตรงๆเป็นดอกฮิตทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะครับงานไทยระดับโลกคุณผู้ชมลองสังเกตนะครับสวยงามมากๆทีเดียวเลยครับ แหม่ต้องขอชื่นชมเลยนะครับว่ารถลำนี้เป็นรถที่หล่อมากๆนะครับ ต้องขออนุญาตทางค่ายผู้จัดสรรนะครับผมรถคันนี้ได้รังสรรค์จากค่ายยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยนะครับจากค่าย Love Modify นะครับต้องขออนุญาตพี่ๆทั้งพี่ต่ายแล้วครับผมและพี่เต้ด้วยแล้วกันนะครับผมรถคันนี้ Thecar by ArtArt นะครับของพี่ชายพี่อาร์ตพี่ชายใจดีของน้าตินนะครับที่มอบความอนุเคราะห์ภาพสวยๆให้กับรายการน้าตินโชว์รถนะครับเอามาใช้ประกอบในรายการน้าตินขอกราบขอบคุณพี่อาร์ตเป็นอย่างสูงนะครับต้องขอบอกตรงๆเลยนะว่ารถคันนี้น้าตินได้ทำการดูเป็นจำนวนหลายสิบครั้งถึงร้อยก็ว่าได้นะครับเพราะมันหล่อบาดใจจริงๆนะครับเป็นรถต้นฉบับของน้าตินเลยก็ว่าได้นะครับขอบพระคุณพี่อาร์ตอย่างสูงครับ และสุดท้ายนี้น้าตินต้องกราบขอบคุณพี่เพื่อนน้องอย่างสูงนะครับ ที่เข้ามาคอยรับชมและกดไลค์กด subscribe ให้กับรายการน้าตินโชว์รถทางช่องอัศดาวุฒิมณีรัตน์เจริญตานะครับผมน้าตินขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ และน้าตินขอเชิญชวนพี่เพื่อนน้องทุกท่านร่วมเดินทางกับโปรเจกต์ หนึ่งพัน subscribe ไปด้วยกันนะครับ โดยขอรบกวนพี่เพื่อนน้องทุกท่านนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจและนำพาน้าตินสู่ หนึ่งพัน subscribe เพื่อสร้างสรรค์งานดีๆ สู่สังคมและสู่พี่น้องที่มีใจชื่นชอบในการจัดส่ง สี่คูณสี่ สี่คูณสอง เมกาและการจัดส่งออฟโรดนะครับน้าตินสัญญาว่าจะทำคลิปและรังสรรค์งานดีๆ สู่สังคมและพี่เพื่อนน้องทุกๆท่านครับ สำหรับวันนี้จากลากันไปกับภาพรถสวยๆ ของพี่อาร์ตอาร์ตนะครับผมพี่ชายใจดีจากสมุทรสาครนะครับที่มอบภาพสวยๆให้น้าตินนะครับ รถเขาหล่อจริงๆ พบกันคลิปต่อไปนะครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ และพบกันใหม่ สวัสดีครับ